จำขึ้นใจในวิชาดีกว่าจด จำไม่หมดจดไว้ดูเป็นครูสอน จดและจำทำวิชาให้ถาวร เป็นอาภรณ์เกียรติคุณนุกุลการ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมในช่อง Sitthichok O นะครับ วันนี้ผมก็มีหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆมาฝากเหมือนเดิมนะครับ สูตรนี้สุดยอดนะครับผมทำสถิติเข้ามาแล้ว สามสิบสองงวดนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้ตัวเด่นไปก็เข้านะครับ สุดยอดนะครับผม คราวนี้เรามาดูสถิติกันเลยครับผมที่บอกว่าเข้า สามสิบสอง งวดเข้ายังไงนะครับผมผมจะรีวิวให้ดูนะครับผม สูตรนี้ผมเรียกชื่อสูตรว่า รางวัลที่หนึ่ง รูทล่างเท่ากับล็อกวันเดือนปีนะครับผม คำนวณหาเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งนะครับผม หรือที่ใครหลายๆคนเรียกว่าเลขบนนั่นแหละครับผมจะให้ตัวเด่นไปสามตัวนะครับ บางงวดก็เข้าหนึ่งตัวบางงวดเข้าสองตัวนะครับ สูตรนี้สุดยอดนะครับผม คราวนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าตำแหน่งเด่นก็คือตรงไหนนี่ครับตำแหน่งเด่นครับผม นี่คือตำแหน่งหวยออกครับผม ผมจะเขียนเรียงลงมาอย่างนี้นะครับผม เรียงลงมานะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ ว่าทำสถิติเข้ายังไงนะครับผมใครที่เคยได้ดูแล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนความรู้ที่มีไปในตัวนะครับผมดูไปพร้อมกับผู้ที่ยังไม่เคยได้ดูนะครับผม เน้นย้ำนิดนึงนะครับผมหวยคือการเสี่ยงโชคมีอัตราเสี่ยงสูงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ชอบสูตรนี้วิธีนี้ก็สูตรนี้ไปเป็นแนวทางนะครับผมแต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับผม เห็นไหมครับทำสถิติเข้าได้ดีต่อเนื่องนะครับผม ขีดเครื่องหมายถูกเต็มเลยนะครับผม มีสะดุดบ้างเล็กน้อยนะครับ ธรรมดานะครับสูตรหวยก็ต้องมีวันผิดพลาดนะครับไม่มีสูตรไหนที่เป็นอมตะยั่งยืนนะครับแต่ว่าถ้าเข้าได้ดีขนาดนี้นะครับผมเราก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้อยู่นะครับผม ใบแรกก็ผ่านไปนะครับผม มาต่อแผ่นที่สองเลยครับผม ในวันที่สิบหกเดือนแปดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับผม ให้ตัวเด่นก็คือ ศูนย์ สาม สี่หวยออก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เข้าหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ เข้าหมดเลยนะครับมาหมดเลยนะครับ ศูนย์นี่มาสองตัวเลยนะครับผม สุดยอดไหมครับ แล้วสถิติที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่สะดุดเลยนะครับเนี่ย ห้างวดสุดท้ายเนี่ยครับยังไม่สะดุดเลยนะครับผม คราวนี้มาดูตัวเด่นในวันที่ หนึ่งเดือนเก้ากันบ้างครับผมคำนวณออกมาแล้วครับผม ได้ตัวนี้นะครับ สาม ห้า แปด นะครับ แล้วเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าตัวเด่นตัวนี้นะครับ จะเข้าหรือเปล่านะครับจะเดินได้ดีต่อเนื่องหรือเปล่านะครับผม ก็เอาใจลุ้นช่วยมันนะครับผมวันนี้ก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูมาชมใหม่นะครับ อขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งผมมีสูตรหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆสามตัวตรงๆมาฝากจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับจะได้เสิร์ฟถึงมือท่านอย่างทันท่วงทีนะครับผมจะได้ไม่พลาดโอกาสเพราะว่าโอกาสเนี่ยไม่ได้มีมาบ่อยนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมและก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ ยังคง ติดตามกันด้วยดีเสมอมานะครับผมเสมอมานะครับ เป็นเพื่อนสมาชิกกันอย่างเหนียวแน่นนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณจริงๆนะครับ ผมไม่มีอะไรจะตอบแทนนะครับนอกจากก็จะตั้งใจทำหวยให้ดีที่สุดนะครับผม วันนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับจงมีอายุ มั่นขวัญยืนนะครับผมแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะครับแล้วก็มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม